สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ฟ้างามยามแลงข้างทุ่งดอกหานอายนางเบิ่งฟ้า
ก๊อตฮักแม่หลายเด้อถึงว่ามื้อนี้ก๊อตอีแพ้หรือชนะ จั่งใดก็แล้วแต่ก๊อตสิหาเงินไปใช้หนี้ให้แม่และก็รักษาน้องให้ได้ คิดฮอดแม่หลายๆเด้อ
อายบ่แม่นผ้าแดงบ่มีมนต์แต่งไปอ้อนไปเว้าให้คนลืมข่าวคือโทษความหลัง
และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ พี่ยิ่งยงครับเป็นยังไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้
ก๊อตร้องเพลงเสียงดีนะ เพียงแต่ว่า คำอ่ะ มันยังไม่ชัดลูก ต้องฟังเยอะๆ แล้วก็ต้องไปศึกษาในเรื่องของเพลงเยอะๆ มันจะได้รู้ว่า หายใจตรงไหน ร้องคำไหนที่ชัดคำไหนที่ควรจะเอื้อนควรจะอ้อนอะไรเงี้ยมันต้องมีลายของมัน ก็ถือว่าใช้ได้ในการร้องเพลงนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องก๊อตนะครับ ขอให้น้องก๊อตสู้ๆต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ พี่ใหญ่เชิญครับ
พี่ใหญ่เป็นกำลังใจให้นะครับ ชื่นชอบในตัวน้องมากเลย การร้องเพลงเนี่ยพี่ชื่นชอบร้องเป็นธรรมชาติเหมือนอยู่หน้าครก เข้าใจป่ะ
อะไรเนี่ย
ตำไป คือตำไปล้างจานไปมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอ่ะ คือไม่ worry โลกอ่ะ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นอ่ะ ดูจากมือไม้น้องเขาอยากจะยื่นขึ้นมาดื้อๆก็ยื่นอ่ะพี่ก็โอเคแล้วอ่ะ อยู่กับตัวเราให้มากที่สุด มองในสิ่งที่เราคิดเนี่ย ที่เราฝันว่าเราจะทำอะไรให้ภูมิใจกับพ่อกับแม่กับน้อง ให้หันกลับไปมองแล้วเราทำสิ่งนั้น เหนื่อยเพื่อจุดหมายดีกว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่มีจุดหมายอะไรเลยนะครับ แต่พี่ชื่นชมในความสามารถของน้องนะคะ รักมากค่ะ
ขอบคุณพี่ใหญ่มากครับ เชิญพี่ไฮครับเชิญพี่ไฮ
อ่าฮะก๊อตตอนฟังก๊อตเล่าเรื่องอะเหนื่อยอะเหนื่อยแทนเหมือนคนไม่มีแรงอะลูก แต่พอร้องออกมาเฮ้ยเสียงดีนะ พลังเสียงเขาถือว่าใช้ได้เขาอาจจะสำเนียงของเขามันนิ่มไงพี่ยง เวลาร้องเขาก็เลยแบบ แต่เขาก็มีบิวของเขาเป็น entertain เอ้ย บิวตลอดเลยเล็กพริกขี้หนูนะจ๊ะ เวลาเขาร้องเพลงเวลาเขาพูดอะเขาเป็นคนที่ร้องเพลงสวยนะรัดมาก เลิศเลยอะถ้าฟรุ้งฟริ้งมาอีกสักหน่อยนะ มาเต็ม
ใช่ ยืมชุดพี่ไฮสิ
<laughs> เอาใจช่วยนะจ๊ะ สู้ๆต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไร70,000 เป็นหนี้ 70,000
ขอบคุณครับพี่หาย
70,000
น้องพลอยเชิญครับ
ค่ะ พี่ก๊อตน่ารักมากเลยค่ะ คือเมื่อกี้ดูแล้วก็ยิ้มไปตลอดทั้งโชว์เลย แล้วก็พี่เป็นคนที่กตัญญูค่ะ คนกตัญญูไม่มีวัน ตกไม่มี
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ใช่ใช่ค่ะ คือยังไงก็ได้อะไรกลับมาดีๆแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่นะคะ สู้ๆต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากค่ะน้องพลอย พี่เอกเชิญครับ
จริงๆต้องบอกว่าร้องเพลงก็ไม่ได้ว่าขี้เหร่มากก็ถือว่าร้องดีอยู่ในระดับหนึ่งถ้าเปรียบเทียบ การไปเก็บมะม่วงที่ต้น
ครับ
หนูเก็บได้เฉพาะลูกที่เห็น แต่ลูกที่มันยังซ่อนอยู่ใต้ใบหนูยังเก็บไม่ได้
ครับ
ก็เลยทำให้การร้องเพลงไม่ได้เคลียร์มากแต่ถามว่าได้ไหม พี่ว่าโอเคมาก ขอให้อยู่ในเมืองไทยอย่างมีความสุขนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องแม็กครับเชิญครับ
คือความรู้สึกแรกที่ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ย เสียงน้องเขาน่าฟังจังเลยเสียงเพราะแบบ แหลมอะแหลมเหมือนแก้วอะไรเงี้ยครับพี่แบบว่ามัน
มันแหลมแหลมอ่ะแปลมแปลมอ่ะ
มัน
ปิ้นปิ้น
คือเสียงมันแหวกอากาศออกมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ขอให้พยายามฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกันมีแววมาก
เออใช่ มีแวว
พี่เชื่อว่าน้องจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับน้องแม็กครับ และนี่คือเรื่องราวของน้องก๊อตนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมครับคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณพดาพรแก้วพลจากจังหวัดชลบุรีนะครับเขียนเข้ามาว่า ฉันนั่งแต่งกลอนบทนี้ให้ซีอ่าน มีผมด้วยนะฮะ บอกชาวบ้านให้สู้งานอย่าท้อถอย ถึงเหน็ดเหนื่อยอย่าถอดใจ อย่าสำออย จากเงินร้อยกลายเป็นล้านเบิกบานใจนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันครับว่าในค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากได้เงินไปซื้อเครื่องดูดเสลดให้ลูก ผมประสิทธิ์หมายเลข 33 ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ
ผมอยากได้เงินไปใช้หนี้ให้แม่ก๊อตหมายเลข34ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ